ผมเชื่อว่าหลายท่านหลายท่านนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตาผมนะ แล้วก็ แต่วันนี้ผมมาในฐานะของ ซี อี โอ ของ Central Retail นะครับ ผมมีเรื่องจะมาแชร์ทิศทางการดำเนินธุรกิจของ Central Retail เริ่มจากแบรนด์ Motto ก่อนครับ Motto ของเราตั้งแต่ Day one นะครับ ในการทำธุรกิจเราเป็นศูนย์รวมชีวิตของทุกคนทั้งลูกค้า ผู้ค้าพนักงาน ชุมชน เรามุ่งมั่นที่จะสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนให้กับทุกที่ที่เราทำธุรกิจ สำหรับ agenda ในวันนี้มีสองหัวข้อหลักนะครับ เรื่องแรก Navigating the Future การรับมือการเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งความไม่แน่นอน และแผนกลยุทธ์ สาม ปีของ CRC ภายใต้ธีม New Heights New Growth ครับ สำหรับหัวข้อแรก Navigating the Future ผมจะขอพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในโลกของเราหน่อยครับ โดยปัจจุบันโลกเราเผชิญในเรื่องของความหัวเลี้ยวหัวต่อ ความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจ สงครามการค้า Geopolitical Conflict และเทคโนโลยีก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว เราจะมองเห็นได้ถึงสี่เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรก การชะลอตัวของ จี ดี พี ของโลกนะ จากเดิมที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยประกาศไว้ว่า จะเติบโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขลดลง เหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนแปลงของ industry ที่ผ่านมา โดย Leader Industry ได้แก่ธนาคาร พลังงาน สื่อสาร หรือแม้กระทั่งค้าปลีก ได้เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจ ยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Google Apple Nvidia และ Microsoft และปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับโลกเรากำลังก้าวเข้าไปสู่ยุคของ เอ ไอ และสุดท้าย เอ ไอ นี่แหละจะทำให้ชีวิตและการดำเนินชีวิตของทุกคนการดำเนินของธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากๆผู้บริโภคนะ CRC จะต้อง เข้าถึงและเข้าใจอย่างใกล้ชิดนะฮะ จะเห็นได้ว่า ปัจจุบันนะฮะ ลูกค้า ได้รับการสื่อสาร จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะคนไทย สามารถเข้าถึงห้าช่องทางหรือมากกว่า เพื่อจะหาข้อมูลหาความรู้กับสิ่งที่เขาต้องการ ลูกค้า สามารถซื้อสินค้าได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์ และแน่นอน เมื่อเขาเข้าถึงข้อมูล เข้าใจความต้องการ เขาก็เลือกสินค้าใน value คุณภาพที่เขาต้องการได้ดี และชีวิตที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้สนใจที่จะซื้อเฉพาะสินค้า เขาใช้จ่าย ทั้งในเรื่องของ experience ไม่ว่าจะเป็นการหาร้านอาหาร ที่แปลกใหม่หรือการไปท่องเที่ยวสถานที่ ที่ไม่เคยไปมาก่อนผลตอบรับหลายๆด้านในการแข่งขัน ทำให้เขา ได้รับในสิ่ง ที่เขาต้องการในเวลารวดเร็ว และสุดท้ายนะฮะ จากการที่ได้ข่าวสารความเข้าใจของสินค้าและความรู้ของการเข้าถึงของโลกภายนอกมากขึ้น ลูกค้าก็สนใจใส่ใจในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่เสมอมา เพราะฉะนั้น ในเรื่องถัดไปของ Next High New Growth นะครับ ผมจะขอสรุปกลยุทธ์สำคัญสามปีข้างหน้าของ CRC ดังต่อไปนี้ ภายใต้ธีม New Heights Next Growth จะมีห้า pillar หลักด้วยกัน หนึ่ง มุ่งเน้นเข้าใจเข้าถึงลูกค้าอย่างลึกซึ้ง สอง เสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจหลัก สาม เร่ง สร้างการเติบโตใหม่ สี่ ขยายความร่วมมือ ในกลุ่มธุรกิจ ห้า บริหารจัดการด้านการเงินอย่างระมัดระวัง และสุดท้าย ในเรื่องสำคัญ เราต้องดูแลสังคม sustainability และมุ่งมั่นพัฒนา การเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยกลยุทธ์แรก CRC มุ่ง เน้นเข้าใจถึงกลุ่มลูกค้าให้มากขึ้น ลูกค้าของกลุ่ม CRC ครอบคลุม เกือบทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Wealth Tier เราครอบคลุมกลุ่ม Luxury กลุ่ม Affluence และอนาคต เราจะเข้า โฟกัสมากขึ้นในกลุ่มของ Mainstream ส่วนในเรื่อง Life Stage กลุ่ม CRC เราเข้าใจถ่องแท้อย่างดีในเรื่องของกลุ่มลูกค้า Family กลุ่ม Silver และจะเพิ่มความใส่ใจและโฟกัสมากขึ้นในกลุ่ม Adult No Kids และ Young Generation จากฐานข้อมูลที่เรามีในสองประเทศและในเวียดนามและในไทย ทั้งหมด ยี่สิบหก ล้านคน ก็เมืองไทยเนี่ยประชากร หกสิบหก ล้านคน เรามี ฐานข้อมูล อยู่ในแพลตฟอร์มของ The One ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เทียบเท่าประมาณสัก ยี่สิบกว่าล้านคน ส่วนในประเทศเวียดนาม เราเริ่มจาก Member Card Big Su และขณะนี้ได้เปลี่ยนไปเป็น The One Card ตาม strategy ของเมืองไทย โดยถ้าคิดดูว่าประชากรของเวียดนามมีอยู่ร้อยกว่าล้านคน ในปัจจุบันเรามีฐานลูกค้า สี่เปอร์เซ็นต์ ในอนาคต ลูกค้าของเราถ้ามีเท่าเมืองไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ฐานลูกค้าปัจจุบันที่เรามีเนี่ย ยิ่งทวีคูณมากขึ้นอีก สอง กลยุทธ์เสริมความแข็งแกร่งด้านธุรกิจหลัก CRC มีเป้าหมายในการเติบโตอย่างยั่งยืน และการขยายธุรกิจ CRC จะเป็นไปอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะธุรกิจในอิตาลี เราก็สามารถดำเนินวางแผนได้เป็นอย่างดี และที่ผ่านมา CRC ก็ได้ประโยชน์จากการเข้าไปถือ ร่วม บริหารจัดการ ห้างสรรพสินค้าเรเนเชนเต้ในอิตาลี และได้เรียนรู้ Best Practice Sharing และ Build Relationship กับ Supplier Luxury ในยุโรป อย่างแข็งแกร่ง ในขณะที่ธุรกิจในประเทศไทยและเวียดนามยังเป็นตลาดที่เติบโตเติบโตอย่างมาก มีฐาน Omnichannel Ecosystem ที่แข็งแรง เราสามารถสร้าง Synergy ได้เป็นอย่างดี และยังมีโอกาสที่พัฒนาได้อีกมาก ดังนั้น CRC ก็จะโฟกัส และส่งเสริมความแข็งแกร่งการเติบโตธุรกิจในประเทศไทยและเวียดนามให้มากยิ่งขึ้น กลยุทธ์หลัก สำคัญ ที่จะใช้ ในสามปีข้างหน้า อันที่หนึ่ง เราจะเพิ่ม traffic อันที่สองเราจะปรับปรุง assortment ให้ตรง ฐานฐานลูกค้ามากขึ้น อันที่สาม เราจะปรับปรุงสาขาให้พร้อมให้บริการแก่ลูกค้า อันที่สี่เราจะเพิ่ม ฐานข้อมูลและเติบโตช่องทางดิจิทัลให้มากขึ้น และสุดท้ายเราจะต้องมีคอนเซ็ปต์ใหม่ๆให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่ม ของแฟชั่น ซึ่งเรามีการรวมพลังระหว่างเซ็นทรัลชิดลม และเซ็นทรัลเวสซี่เข้าด้วยกัน เราสามารถเสริมความแข็งแกร่งในเรื่องของ luxury ให้กับ สินค้า beauty และ home และในอันดับต่อไปของแฟชั่น เราจะยกระดับ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันให้ตอบโจทย์ ลูกค้าท้องถิ่นและขยายฐาน ลูกค้าอย่าง generation และ mainstream ให้มากขึ้น ในแง่ของ food กลุ่ม food มีการแข็งแรง ทางด้านตลาดพรีเมียม ในแง่ของ easy to eat, easy to cook เราจะโฟกัสไปในแง่ของ Top Dairies ผนึกกำลังระหว่างสินค้า Top Daily ปัจจุบันเข้ากับ The Bakery และ Viacera เพื่อสร้างคอนเซ็ปต์ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในกลุ่มของค้าออนไลน์ ไทยวัสดุ บี เอ็น บี Home ยังจะคงขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง และจับตลาด บี ทู บี และ บี ทู ซี โดยผลักดันกลุ่มสินค้าบ้านให้มากขึ้น กับสินค้า Homeowner เช่นสินค้าห้องน้ำ ห้องครัว และ Consumer Electronics ในส่วนของกลุ่ม Property จะทำให้โรบินสันไลฟ์สไตล์มอลล์ เข้าได้ถึงทุกกลุ่มลูกค้า และจะเน้นความเป็น Localization มากขึ้น โดยจะปรับปรุงช้อปปิ้งมอลล์ให้มีความน่าสนใจ เน้นความต้องการของลูกค้า มีความเป็น Localization มากขึ้น นำความต้องการของคน Local เข้ามาอยู่ในช้อปปิ้งมอลล์ของโรบินสัน และสร้าง เอส เอ็ม อี ใน location นั้นให้แข็งแรง นำ เอส เอ็ม อี ที่แข็งแรงของ location นั้น เติบโตไปกับเรา ทุกสาขาของโรบินสันทั่วประเทศ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของ เอส เอ็ม อี ไทย และจะมีการสร้างคอนเซ็ปต์ใหม่ Strip Mall Night Market เพื่อเพิ่ม traffic ให้กับไลฟ์สไตล์มอลล์เช่นที่เราทำไปแล้ว ที่สาขากาญจนบุรีและสาขาศรีสวัสดิ์ ในด้านของเทคโนโลยี CRC มีแผนที่จะรวมเทคโนโลยี ให้เป็นหนึ่งเดียว ทั้งระบบสต็อก ระบบออนไลน์ ระบบออฟไลน์ นำระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยประสาน เพื่อให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้สะดวกและแม่นยำมากยิ่งขึ้นและเร็วขึ้น ในขณะเดียวกัน เราจะเสริมความแข็งแกร่งทางด้าน พี ดี พี เอ และ Data Security ให้มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด ส่วนในประเทศเวียดนาม ปัจจุบันเรามีสาขาถึง ยี่สิบหก สาขา ใน สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเวียดนาม และเรายังคงขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง โดย format ที่แข็งแรงลำดับหนึ่ง ของเรา ก็คือ ไฮเปอร์มาร์เก็ต โดยจะเน้นขยายสาขาใน tier หนึ่งและ tier สองของประเทศเวียดนาม ส่วนสาขาที่เล็กลงมาหน่อยนึง มินิโก format นี้เราจะเอาเข้าไปบุกตลาดชุมชน tier สามและ tier สี่ และเติมความเต็มให้กับความต้องการของลูกค้า เวียดนามที่มีครอบครัว รูป Family ที่ใหญ่ขึ้น เราจะทำ Go Mall เข้าไปกับไฮเปอร์มาร์เก็ตสร้างความหลากหลายสวนสนุกร้านอาหาร และ สินค้าใช้จ่ายต่างๆให้ครบในจุดจุดเดียว ทั้งหมดนี้ในอีกสามปีข้างหน้าทั้งไทยและเวียดนามจะมีการขยายสาขาทั้งกลางและใหญ่ กว่า ห้าสิบห้า สาขาถึง หกสิบเก้า สาขา โดยจะขยาย Department Store ประมาณ หนึ่งถึงสอง สาขา Food ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สาขา Hardline สิบสามถึงสิบหก สาขา และ มอลล์ ที่เวียดนามและโรบินสันไลฟ์สไตล์มอลล์อีก หกถึงเก้า สาขา และยังมีมินิโกที่เราจะขยายไปในชุมชนของเวียดนามอีกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า สาขา ในลำดับต่อไปเราจะเริ่มสร้างความเติบโตใหม่ เราจะ scale Go Wholesale ให้มากขึ้น โดยระยะเวลาที่ผ่านมา สิบแปด เดือนนะ ทางกลุ่ม CRC ได้ขยาย Go Wholesale ทั้งหมด สิบสาม สาขา และได้รับการตอบรับที่ดี มีการมีผลประกอบการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ กลยุทธ์หลักของ Go Wholesale ที่ทำคือหนึ่ง Always Fresh Forward เราจะเน้นความสดใหม่ของอาหารสด หรือความพรีเมียม ยกตัวอย่างเช่น เนื้อ เราจะมีการปรับแต่งให้เป็นอย่าง ดีและฟรี เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า โรงแรม ร้านอาหาร และเคเทอริ่ง สอง เราจะเร่งขยายสินค้า Private Label ในนาม A Choice Super Safe และ Value Pack สาม จะเร่งขยายการเปิดสาขา ให้เพิ่มมากกว่า สิบสองถึงสิบแปด สาขา อย่างต่อเนื่องในสามปีข้างหน้า และจะสร้างคอนเซ็ปต์ใหม่เพื่อตอบโจทย์กลุ่ม HoReCa ในเรื่องของ Distribution ความรวดเร็วของ Fulfillment Center และที่จอดรถ ในส่วนของ Auto One ก็จะมีการขยายสาขามากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมา สี่สิบ สาขา สี่สิบ กว่าสาขา เราก็สามารถทำผลประกอบการได้เป็นอย่างดี โดยสาขาเหล่านี้ จะเปิดในกลุ่มของ Central และ Premium Location นอก Central ทั้งหมด นอกจากนี้เราจะมีการขยายความร่วมมือ ทั้งภายในและภายนอกกลุ่ม เราจะรวมพลัง ในหน่วยธุรกิจของเราเอง CRC เพื่อให้เกิด synergy อย่างเต็มที่ รวมไปถึงการรวมพลัง กับธุรกิจเซ็นทรัลกรุ๊ป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาหรือกลุ่มโรงแรม เซ็นทรัล กลุ่มเดอะวัน และห้างสรรพสินค้าในยุโรป ยกตัวอย่างเช่น Cross Commercial เราจะได้เจรจาต่อรองกับกลุ่ม Luxury Brand ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Louis Vuitton เพื่อจะเจรจา หาข้อตกลงที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายให้กับทั้งประเทศไทย และ ยุโรป หรือ การเจรจาต่อรองกับแบรนด์ชั้นนำ ของสินค้ากีฬา ที่มีซูเปอร์สปอร์ตในเมืองไทยซูเปอร์สปอร์ตเวียดนาม และซูเปอร์สปอร์ตมาเลเซีย สองจะมีการ join marketing มากขึ้น เราได้รวบรวมและเข้าใจ ลูกค้า กลุ่ม Luxury เป็นต้น เช่น หากเราทราบว่าลูกค้าท่านนี้มีความสนใจและซื้อสินค้า Luxury อย่างสม่ำเสมอ เราก็สามารถจะ offer สินค้า ไวน์ชั้นดีจากท็อปให้ลูกค้าได้ โดยทำ marketing ร่วมกัน สาม จะมีการถ่ายทอดความรู้ระหว่าง บี ยู เพื่อให้ได้ Synergy ในการ Learning ที่เร็วที่สุด และได้ Operation ที่ดีที่สุด สี่ จะมีการแชร์ Service มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถบรรทุกขนส่งที่ขนส่งสินค้าของไทยวัสดุไปที่สาขาเพชรบูรณ์เชียงใหม่ หรือแม้กระทั่งลำปางก็สามารถขนสินค้าเกษตรกรรมจาก จังหวัดนั้นๆกลับมา distribute ให้กับท็อปในกรุงเทพได้ ห้า เราจะ make sure ว่า property ของเราจะได้รับ การใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยใช้ประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะการที่จะเอา ร้านค้าของเราเข้าไป fulfill ใน space ที่ยังว่างอยู่เพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้า หรือแม้กระทั่งการผสมผสานระหว่างการวาง layout การต่อเนื่องของสินค้าให้ดียิ่งขึ้น แน่นอน สำหรับเรื่อง sustainability CRC ไม่ได้คำนึงถึงผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว โดยเราจะพัฒนา sustainability Net Zero ภายใต้เจ็ดหัวข้อดังต่อไปนี้ สิ่งที่เราโฟกัสมากๆมีอยู่สามเรื่อง ในเรื่อง Energy ในปีที่ผ่านมาเราติดตั้งโซลาร์เซลล์ ให้กับอาคารของเราไปหนึ่งร้อยหกสิบแห่ง โดยเป็นพลังงานไฟฟ้ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์ ซึ่งคิดแล้วเราสามารถลดการใช้พลังงานได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเรายังมีการใช้รถขนส่ง พลังงานรถทรัคนะนี่รถเล็กๆนะรถทรัค อี วี กว่า เจ็ดสิบหก คัน ถ้าเทียบกับรถเล็กๆอย่างรถกระบะก็ประมาณ ห้าร้อย คัน ในการขนส่งสินค้า สอง เราสามารถจัดการระบบขยะ รีไซเคิลขยะกว่า เก้าพัน สองร้อย ตัน มาเป็นขยะที่สามารถเป็นสินค้าได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสาม ทางด้านชุมชน เรายังสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากถึง แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท เพื่อให้เขามีรายได้ที่ดี และเราสนับสนุน ซื้อสินค้าเหล่านั้นมาขายในร้านจริงใจมาร์เก็ตของเรา จากแผนที่ผมกล่าวไปวันนี้ทั้งหมด ผมเชื่อว่า ก็จะทำให้ CRC เติบโตได้อย่าง ตามเป้าหมายที่วางไว้อีกสามปีข้างหน้า ซึ่งใน ปี สองพัน ยี่สิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ ทางผมและทีมงานตั้งเป้าเติบโตรายได้และกำไร อี บิทด้า ที่ระดับ Mid Digit หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยงบประมาณการลงทุน กว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน ในอีกสามปีข้างหน้า ปีนี้ก็ไม่ได้เป็นปีที่ง่ายนะครับ สำหรับธุรกิจ แต่ผมและทีมงานมีความมั่นใจว่าเราจะสร้างความเติบโตให้กับ CRC และทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ผู้ค้า พนักงานและสังคม และผู้ถือหุ้นนักลงทุน ตามแผนที่ผมวางไว้ครับ ขอบคุณครับ